สวัสดีทุกคนที่โหลดครบดูคลิปนี้ตะเกียบข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กันในคอนเทนต์ของ Clorinde ยังน่าเปิดอยู่ไหมนะครับซึ่ง Clorinde เนี่ยเป็นตัวละครที่จะเข้ามา rerun ในครึ่งหลังของ patch ห้าจุดสาม นี้นะครับหรือก็คือ อีกแค่หนึ่งวันของคลิปที่ผมกำลังทำอยู่นั่นเองนะครับซึ่งก็จริงๆคลิปนี้ก็น่าจะได้ลงในวันนี้แหละซึ่ง Clorinde เนี่ยครับเป็นหนึ่งใน main ดี พี เอส ธาตุไฟฟ้าที่เก่งที่สุดในปัจจุบันเอาเป็นว่าก่อนอื่นที่เราจะไปดูเนื้อหาหลักของเรากันเนี่ยครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยและถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับคุณเคยประสบปัญหาอย่างนี้ไหมฮะอยากจะเล่นเกมหลายเกมเหลือเกินแต่ว่าเนื้อที่เนี่ยจะเต็มไปซะก่อนงั้นผมขอแนะนำแอปดีๆอย่าง UgPhone ครับนี่คือแอปที่ให้บริการคลาวด์ทำให้คุณเนี่ยครับสามารถโหลดเกมเล่นเกมหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ในบริการคลาวด์ตรงนี้ได้ครับซึ่งมันเนี่ยไม่ได้เปลืองเนื้อที่ของคุณเลยเว้ยแปลว่าคุณสามารถโหลด Genshin Star Rail Zenless Zone Wuthering Waves ในเครื่องเดียวกันทั้งๆที่เนื้อที่ของคุณเนี่ยมันไม่พอที่จะโหลดได้ครับและแน่นอนครับผมว่า UgPhone เนี่ยมันไม่ได้เปิดได้แค่จอเดียวครับเขาสามารถเปิดได้หลายจอด้วยซึ่งก็ราคาไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับใครที่สนใจจะโหลดผมมีลิงก์อยู่ใน description สามารถไปโหลดกันได้ครับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติม Genshin Impact ราคาโคตรถูก ซึ่งถ้าเกิดว่าเติมในเว็บเนี่ย เมื่อซื้อสินค้าที่เข้าร่วมรายการรับไปเลยครับผม Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ แล้วร้านก็มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลต่างๆ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บใน ไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นครับ โอเค ก่อนอื่นผมคิดว่าเราอาจจะต้องทำความรู้จักกับตัวละครอย่าง Clorinde กันก่อนเนาะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวของ Clorinde เนี่ยเป็นตัวละครตำแหน่ง main ดี พี เอส อ่าธาตุไฟฟ้าที่พูดได้เลยว่าเล่นมันมากๆตัวหนึ่งนะครับ แถมแน่นด้วย ตัวของ Clorinde เนี่ยครับจะมี skill ที่โดดเด่นอยู่ทั้งหมดสอง skill นั่นคือในส่วนของ skill ธาตุและท่าไม้ตาย ซึ่ง damage ส่วนใหญ่จะมาจากในส่วนของ skill ธาตุนะครับ แต่ว่านั่นไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ แต่นั่นไม่ได้แปลว่าท่าไม้ตายจะไม่น่าอัพนะครับ เพราะว่าจริงๆตัวคุณเนี่ยถือว่าสูงมากๆ อย่างที่คุณเห็นนี่คือพรสวรรค์เลเวลแปดครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าฮิตหรือก็คือ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นั่นเองซึ่งถือว่าแรงมากๆนะครับ เป็นไปได้ก็คือทำสักเวลเก้าก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม แต่ damage ส่วนใหญ่ก็ยังมาจาก skill ธาตุอยู่ดีนะครับ skill ธาตุทำอะไรได้ อธิบายแบบย่อๆสั้นๆอย่างนี้ครับ เวลากด skill ธาตุเนี่ยครับตัวของ Clorinde จะเข้าสู่โหมดปืนเนาะ อันนี้หลายๆคนรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ไม่ใช่ว่าเล่นในโหมดปืนแล้วคือมันจะเล่นได้เลยนะ คือมันจะมี mechanic อย่างนี้อยู่ครับ ถ้าเกิดคุณสังเกตเวลาที่ผมยิง มันจะมีบ่วงพันธะขึ้นมาสูงสุดอยู่ที่ครึ่งหลอด ถ้าผมกด E มันจะเคลียร์บ่วงพันธะที่อยู่ในหลอดเลือดของผมทิ้ง ซึ่งไอ้ mechanic ตรงนี้เนี่ยแหละ ก็คือจุดที่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเล่น Clorinde แล้วไม่รู้ คือเวลายิงแล้วมีบ่วงพันธะขึ้นเนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนไม่มีบ่วงพันธะเนี่ยครับ กระสุนที่ยิงออกไปจะแรง แต่ถ้าเกิดมีบ่วงพันธะเพิ่มขึ้นมา damage จะค่อยๆ ลดลงครับ อ่า แต่ทางกลับกัน ถ้าคุณมีบ่วงพันธะเยอะ ตัวของ skill เวลาพุ่งออกไปเนี่ยครับ มันจะแรง แต่ว่าถ้าไม่มีบ่วงพันธะเลยเนี่ย skill มันจะเบาครับ ฟังแล้วอาจจะงง แต่เป็นว่ามันเป็นอย่างนี้ครับ เวลาเล่นเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องกด E ยิง สาม ครั้งครับ แล้วกด E หนึ่งที ยิง สาม ครั้ง กด E หนึ่งที แบบนี้จนครบ rotation ของ skill นะครับ นี่คือวิธีการเล่น Clorinde แบบเข้าใจง่ายสุดๆแล้ว เอาเป็นว่าคุณจะเข้าใจ concept ของ skill มันไหมไม่รู้ แต่วิธีเล่นคือ E ตีปกติสามที E ตีปกติสามที E ตีปกติสามที จนกว่ามันจะหมด cooldown นั่นเองนะครับผม ส่วน ulti กดตอนไหนอ่าตัวของ ulti เนี่ยครับ ก็คือจะกดตอนไหนอันนี้แล้วแต่คุณเลยนะครับ แต่ส่วนมากเขาจะกดก่อนขึ้น E กันนะ ก็จะเป็นแบบ Q E E นะครับ เพราะว่าเวลาเรากด ulti เนี่ยเราจะได้บ่วงพันธะมาเต็ม และอย่างที่บอกครับว่าถ้าบ่วงพันธะเยอะตัวของ skill E จะแรงนะครับผม อ่ะผมจะสมมุติวิธีเล่นคร่าวๆนะครับ คุณจะต้องกด Q E E แล้วค่อยตีครับผม อย่างนี้ อ่าเรา Q ปุ๊บเรากด E สองทีแล้วค่อยตีครับ อ่า อย่างที่คุณเห็นนั่นแหละครับ นี่คือวิธีเล่น Clorinde อันนี้หมดแล้วในส่วนของวิธีเล่นหรือว่าทำความรู้จักกับ Clorinde แบบคร่าวๆนะครับ ซึ่งถามว่า Clorinde เป็นตัวละครที่จำเป็นต้องใช้อาวุธประจำตัวไหม บอกเลยว่าไม่จำเป็นนะครับ คือแน่นอนถ้ามีอาวุธประจำตัวมันแรงสุดนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจำเป็นต้องเปิดขนาดนั้น ถ้าเกิดคุณมีพวกอาวุธ บี พี อะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถใช้ได้นะครับ หรืออาวุธอย่างตัวของมิสปิเตอร์เองก็สามารถใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นไอตัวของอาวุธของชิริเองเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับมาเป็นตัวละครที่ใช้ได้หลายอาวุธ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีทางเลือกให้ใช้จริงๆ คุณไม่มีอาวุธให้ใช้เลยเนี่ย ก็ไปเปิดประจำตัวเอาก็ได้นะครับ ก็เป็นอาวุธที่ดี เพราะว่ามันคืออาวุธที่ base เอ ที เค tier สูง ความแรงคิ tier ต่ำ แต่ว่ามันให้ความแรงคิมีอีกยี่สิบ ในส่วนของความสามารถตรงนี้นะครับ ก็กลายเป็นว่ามันกลายเป็นความแรงคิ tier กลางนั่นเอง ก็ถือว่าเป็น อาอาวุธที่ดีมากๆชิ้นหนึ่งนะครับ พอต่อให้คุณไม่ได้หยิบ Clorinde ไปเล่น คุณก็สามารถโยกอาวุธชิ้นนี้ไปให้ main ดี พี เอส ตัวอื่นใช้ได้อยู่ดีครับ
กำลังมองหาคีย์บอร์ดดีๆกันอยู่หรือเปล่า นี่เลย r o y c o s เอ็ม แปดสิบเจ็ด คีย์บอร์ดสุดหล่อเท่ที่มีจอแสดงผลได้ด้วย มีให้เชื่อมต่อหลายแบบ ไม่ว่าจะแบบมีสายแบบ wireless หรือว่าแบบบลูทูธรองรับทั้ง Windows Mac Android แล้วก็ iOS แถมแบตเตอรี่ของคีย์บอร์ดเนี่ยยังอยู่ได้นานมากๆ ถึง เจ็ดพันห้าร้อย มิลลิแอมป์สำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใน description ไปอุดหนุนกันเยอะๆครับเออ
สำหรับคนที่มี Clorinde อยู่แล้วเนี่ยจำเป็นต้องเปิดกลุ่มดาวไหม อันนี้เรามาพูดถึงกันดีกว่าเนาะก่อนที่จะพูดถึงว่า Clorinde ปัจจุบันยังดูน่าเปิดอยู่หรือเปล่านะครับอ่าส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าคุณไม่จำเป็นต้องเปิดกลุ่มดาว Clorinde เพิ่มก็ได้ เพราะส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า Clorinde ซี ศูนย์ อาร์ หนึ่ง เนี่ยครับคือมันเก่งแล้วเว้ยมันเก่งแบบผมใช้คำว่ามันสูสีกับพวกแบบไรเดน ซี สอง อะไรพวกนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าตัวของโอเค damage ก้อนใหญ่เนี่ยไรเดนมันชนะอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า Clorinde เนี่ยเป็นตัวละครที่รีด ดี พี เอส ที ที นึกถึงพวกเนเวเลตหรือว่าอเล็กชิโน่ครับ ก็คือเราจะเน้นจำนวนฮิตแบบรัวๆเนาะถึงแม้ว่าอเล็กชิโน่มันจะฟันทีละแสนก็เถอะครับ แต่ว่าโอเค Clorinde มันฟันไม่ถึงแสน แต่ว่ามันเน้นในส่วนของ damage ที่ ที ที ก็เป็นตัวละครประเภทเดียวกันกับพวกนิเวเลตอเล็กชิโน่อไนแคมอะไรแบบนี้นะครับผม คือมันไม่ได้เน้น damage ก้อนใหญ่แบบไรเดนดังนั้นเนี่ยบางคนอาจจะมองว่า Clorinde เบาแต่จริงๆแล้ว damage ที่นางทำออกมาเนี่ยมันไม่ได้เบาเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดถามผมว่าเปิด ซี หนึ่ง เพิ่มดีไหมผมมองว่าไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ คุณใช้ ซี ศูนย์ อาร์ หนึ่ง ก็จบ Abyss ได้ ที่สำคัญคือ Abyss ปัจจุบันเนี่ยจะเริ่มใส่พวกแบบว่าบอสที่เป็นอ่าบอส Abyss แบบนี้มาใช่ไหมซึ่ง มันมี mechanic ที่ว่าเราต้องตีจำนวนฮิตทีๆถึงจะสามารถละลายเกราะได้นะครับ ซึ่ง Clorinde เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ตอบโจทย์ในจุดนี้มากๆครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูว่าตัวของ Clorinde เนี่ยมันสามารถแก้ทางพวกบอส Abyss พวกนี้ได้ด้วย แม้ว่ามันจะไม่ใช่ตัวละครเมืองนัทแลนด์ก็ยังถือว่าทำจำนวนฮิตได้เร็วเลยครับ เดี๋ยวผมจะรอให้มันเด้งเกราะก่อนแล้วกันนะครับ เป็นเกราะตัวของอ่าเกราะ Abyss เนาะที่ที่เราเจอตอนเล่นใน Abyss นะครับผม อ่าคุณจะสังเกตว่าตัวของหลอดเกจตรงนี้เนี่ยมันละลายไวมากนะครับผม ก็อย่างที่คุณเห็นนะครับว่าจำนวนฮิตของ Clorinde เนี่ยมันถี่มากๆจริงๆ ถี่แบบว่าเอ่อถี่ในระดับที่ผมว่าพอๆกับพวกชาสกาหรือว่าคีนิตเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวละครเมืองเน็ตแลนด์แต่เป็นตัวละครเมืองฟอนเทนเว้ยโอเค ผมอาจจะพูดเวอร์ไปจริงๆ มันอาจจะไม่ได้แบบว่าเวอร์ถึงขั้นแบบใส่ตัวละครเน็ตแลนด์มาเยอะๆนะครับ แต่ก็ถือว่าเร็วมากๆ นั่นทำให้ตัวของ Clorinde เนี่ยแม้ว่า Abyss เนี่ยจะเพิ่มตัวของมอนที่แก้ทางตัวละครหลายๆตัว เช่นแก้ทางไรเดน แก้ทางพวกนิวเลตอะไรพวกนี้มานะครับ แต่ว่าตัวของ Clorinde เนี่ยไม่ได้โดนแก้ทางไปด้วยนะครับ ผมมองว่าตัวของนายเนี่ยยังเล่นได้ดีมากๆอยู่นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถามผมว่าปัจจุบันเนี่ย Clorinde ยังเก่งอยู่ไหมผมมองว่ามันยังเก่งมากๆอยู่นะครับ ยังเป็นตัวละครที่พูดตามตรงคือดีระดับ top ๆของตัวละครไฟฟ้าแล้วด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเกิดเราเทียบด้วยกันกับตัวละครอ่าธาตุไฟฟ้าเนี่ยบอกได้เลยว่าในกรณี ซี ศูนย์ นะผมว่า Clorinde คุ้มสุดครับ เมื่อเทียบกับ main ดี พี เอส ที่เหลือนะ อย่างไรเดนไซโนเคอร์ฉิงอะไรพวกเนี้ย Clorinde ดีสุดในปัจจุบันนะครับ ในแง่ของอ่าความสามารถคือ ซี ศูนย์ อาร์ หนึ่ง ของ Clorinde เนี่ยผมมองว่า damage ที่สร้างออกมาเนี่ยพอๆกับไรเดน ซี สอง อาร์ หนึ่ง เลยด้วยซ้ำนะครับ ในแง่ของการแบบเล่นทั้งทีมอะไรอย่างเงี้ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่พูดตามตรงคือถ้าใครขาด main ดี พี เอส ไฟฟ้า ผมคิดว่าควรเปิดนะครับ อันนี้แบบจริงๆจังๆเลยเพราะว่า Clorinde เป็นตัวละครที่มีทีมเยอะกว่าไรเดนด้วยนะครับไรเดนเนี่ยส่วนมากเขาจะเล่นตี้ nation ไม่ก็เป็นตี้ Hyperbloom หรือไม่ก็อาจจะเป็นตี้ที่ตัวเองเป็นอ่า hyper carry ไปเลยใช่ไหมครับ ส่วน Clorinde เนี่ยมันสามารถเล่นได้หมดครับ คุณจะเล่นเป็น hyper carry ก็ได้ คุณจะเล่นเป็นทีม overload ก็ได้ คุณจะเล่นเป็นทีม quicken ทีม Hyperbloom ทีมชาร์จไฟฟ้า ตัวของ Clorinde เนี่ยไปได้หมดครับ ผมบอกได้เลยว่านี่เป็นตัวละครที่เปิดมาไม่เสียดายแน่นอนสำหรับคนที่ยังไม่มี main ดี พี เอส ไฟฟ้าดีๆครับอ่าถ้าเกิดคุณมีไซโน่อย่างเงี้ยอ่ะสมมติคุณมีไซโน่ ซี ศูนย์ ไม่มีอาวุธประจำตัวนะครับหรือแม้แต่มีอาวุธประจำตัวก็ตาม ผมก็ยังมองว่า Clorinde เนี่ยคุ้มกว่านะครับผมถ้าใครมี ซี ศูนย์ แล้วยังไม่มีอาวุธประจำตัว อันนี้คุณจะเปิดอาวุธประจำตัวก็ได้นะครับ เพราะว่าอาวุธประจำตัวของ Clorinde เนี่ยมันดีมากๆ มันสามารถใช้ได้หลายตัวจริงๆนะครับ คือถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวละครในสายแบบถือดาบด้วยกันเนี่ย ตัวของอาวุธ Clorinde เนี่ยสามารถใส่ให้ได้กับ Clorinde ชิโอริ ฟูรินะ อันไฮแทม อายาโตะ อายากะ เคอร์ฉิง อ่า แล้วก็เบนเน็ตซิงชิวอ่าซิงชิวนี่ผมว่าไปใส่พวกแซกพวกอะไรดีกว่านะครับ ไม่เน้น damage ก็ได้ แต่ว่าใส่เบนเน็ตได้นะครับ เพราะว่าดาบมัน base เอ ที เค เยอะนั่นเองนะ ประมาณนั้นนะครับ แม้ว่าจะใช้ความสามารถของดาบ Clorinde ได้ไปเต็มที่ แต่การได้ความแรงที่ หกสิบสี่ กับ เอ ที เค หกเจ็ดสี่ ไปเนี่ย ถือว่าเยอะมากๆครับ ดังนั้นสรุปครับ Clorinde ยังน่าเปิดอยู่ไหมน่าเปิดแน่นอน และใครที่ยังไม่มี main ไฟฟ้าดีๆ ก็ควรหาติดดีๆไว้ครับ แล้วคนแบบไหนที่ไม่จำเป็นต้องเปิด Clorinde ก็เป็นคนที่มีไรเดน ซี สอง อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเปิด Clorinde ก็ได้ เพราะว่าเดิมทีไรเดน ซี สอง เนี่ยก็สามารถจบ Abyss ได้เหมือนกันนะครับ เป็น main ดี พี เอส ตัวหนึ่งเหมือนกันความสามารถในการรีด damage ออกมาเนี่ยก็พอๆกันนะครับ หมายถึงพอๆกับ Clorinde ซี ศูนย์ นะนะ ดังนั้นถ้าคุณมีไรเดน ซี สอง อาร์ หนึ่ง อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเปิด Clorinde ก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่มีไรเดน ซี สอง เนี่ย การเปิด Clorinde มาจะช่วยเติมเต็ม ไอ ดี ของคุณได้ครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกๆคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครกันเข้ามาด้วย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมต่อไปสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับบ๊ายบายครับผม ใครกด sub ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ในสิบ roll